เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ Serway นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของท้ายบทนะครับ ในส่วนของคำถามเชิงวัตถุประสงค์ ส่วนโดยสุนทร พิมเสนนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่เก้านะเออกฎข้อที่สองของนิวตันบทที่ห้านะเรื่องนี้นิวตันเนี่ยจะอยู่บทที่ห้านะ กล่าวไว้ว่าเมื่อนำค่ามวลของวัตถุคูณด้วยความเร่งจะมีค่าเท่ากับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุข้อใดคือหน่วยของแรงที่ถูกต้องนะครับเออให้มาดูหน่วยนะ แรงเนี่ย เออ ข้อกฎข้อที่ห้าบอกว่าแรงเท่ากับอะไรครับแรง ลัพธ์ เท่ากับมวล คูณความเร่งใช่ไหมเออ งั้นให้เราหาหน่วยที่ถูกต้องของแรงลัพธ์เราก็ลองมาดูหน่วย หน่วยนะเออ แรงลัพธ์ ต้องเท่ากับแล้วก็คือหน่วยของมวลก็คือหน่วยเป็นกิโลกรัม อ่ะกิโลกรัม อ่า แล้วก็คูณกับความเร่งความเร่งเนี่ยหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้มันก็ยังอยู่ในบทถัดไปเนาะเออ ความเร่งนี่หน่วยเป็นอันนี้ก็คือเรารู้มาจากมกปลายแล้วนะเออละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ารู้มาจากมปลายแล้ว เมตร ต่อวินาทีกำลังสองงั้นแรงก็ต้องมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองก็ตอบข้อไหนครับตอบ อืม A นะครับเออกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะ ตอบ A นะครับ